ไม่รอด มินพีชญา นางเอกสาวชื่อดังโดนจับแล้ว กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง CIB ได้ทำการขอหมายจับผู้ต้องหาในข้อหา ร่วมฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ จากศาลอาญาโดยศาลได้อนุมัติหมายจับจำนวน 18 หมาย และเจ้าหน้าที่ได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาตามหมาย 12 รายแล้ว รายชื่อผู้ต้องหาทั้ง 12 ราย ได้แก่ นายวรัตน์พลวรัตน์กุล บอสพร นางสาวปัญจรัตน์กนกรัตนพร บอสปัน นายฐานานนท์หิรัญชัยวัน บอสหมอเอก นางสาวณัฐปศร ชัฒนสร บอสสวย นางสาวยาสิการเอกชิสนุพงศ์ บอสโซดา นายนันทรัตน์ชวนปรีชา บอสโอม นายทวินพัฒน์ภูพัฒนารินทร์ บอสวิน นายหัสยานนท์เอกชิสนุพงศ์ บอสป๊อป นายยุรนันท์พมรมนตรี บอสแซม นางวิไลลักษณ์ยาวิชัย บอสจอย นายธนโรจน์ ทิติจริยวัฒน์ นางสาวพิชยาวัฒนามนตรี มินพีชญา การจับกุม มินพีชญา นางเอกสาวชื่อดังสร้างความฮือฮาในวงการบันเทิงอย่างมาก ประเด็นที่ 1 มินพีชญา เกี่ยวข้องกับคดีอย่างไร การจับกุม มินพีชญา ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าเธอเกี่ยวข้องกับคดีนี้ในฐานะอะไร จากข้อมูลเบื้องต้นคาดว่า มินพีชญา อาจจะเกี่ยวข้องกับการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ โดยอาจจะได้ทำการโฆษณาหรือโปรโมทสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ต้องหา โดยไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องก่อน ประเด็นที่ 2 มุมมองของชาวเน็ต หลังจากข่าวการจับกุม มินพีชญา ถูกเผยแพร่ไปชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบางส่วนแสดงความเห็นว่า มินพีชญา ควรจะตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะรับงานโฆษณาและไม่ควรจะหลงเชื่อคำพูดของคนง่ายๆบางส่วนแสดงความเห็นว่า มินพีชญา อาจจะไม่รู้เรื่องราวทั้งหมด และอาจจะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มผู้ต้องหา ประเด็นที่ 3 ผลกระทบต่อ มินพีชญา การถูกจับกุมในคดีนี้จะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และอาชีพของ มินพีชญา อย่างมาก สรุป คดีนี้เป็นคดีที่ส่งผลกระทบต่อวงการบันเทิงอย่างมาก และการจับกุม มินพีชญา นางเอกสาวชื่อดังยิ่งตอกย้ำถึงความสำคัญของการตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะรับงานโฆษณา และการไม่หลงเชื่อคำพูดของคนง่ายๆ